เรามาดูกันว่า คำอวยพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลบุญที่คุณทำนะคะส่งถึงคุณในเรื่องอะไรบ้างนะคะสิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้ไปนะคะอ่ะมาดูกัน มาถูกทางอีกแล้วทุกคนไพ่ใบเดิมนะคะไพ่ใบเดิมที่มีเปิดคลิปที่แล้วขนลุกมากๆนะคะไพ่ไม่ใช่มีใบเดียวนะแต่นี่คือการสุ่มเลือกมาแล้วเป็นไพ่ที่บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาบอกแล้วว่า เป็นทางที่ดีเป็นทางที่ใช่คุณทำถูกแล้วคุณมาถูกทางนะคะอ่ะ อะไรอีกอ่ะไพ่ใบเดิมอีกแล้วนะคะ ตัดขาดนั่นหมายถึงว่าสิ่งไม่ดีคนไม่ดีอะไรไม่ดีนะคะ จะ ขาดจากชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะโอ้โหมันไม่ใช่ความบังเอิญนะทุกคนนะคะ นี่ ชุมนุมเทวดานะคะบุญวันนี้ส่งถึงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ทุกคนเคารพนับถือเคารพบูชานะคะผลบุญนี้ส่งถึงนะอะไรอีกนะคะที่ท่านอยากจะสื่อสารทำมาค้าขึ้นโอ้โหเห็นไหมการเงินนะคะคนที่มาเจอคลิปนี้ไม่มีความบังเอิญค่ะ ฐานบุญฐานบารมีนะคะจะหนุนนำให้ธุรกิจการงานสัมมาอาชีพของคุณนะคะเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะค้าขาย ทำมาหากินขึ้นนะคะค้าขายเป็นเงินเป็นทองมีกำไรนะคะอะไรอีกนะคะโอ้โห สุดยอด ฤกษ์งามยามดีนะคะ มีเชื่อว่าวันนี้ น่าจะมีใครไหว้ศาลนะคะเนี่ยแล้วก็ในอีกในหนึ่งคือฤกษ์งามยามดีนะคะเป็นช่วงที่จะทำอะไรหลังจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะเลิกดีแล้วอยากทำอะไรลงมือทำตัดสินใจอะไรนะคะทำได้เลยนะคะอะไรอีกเจ้ากรรมนายเวรนะคะลองดูซิว่าเขาอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะขึ้นเจ้ากรรมนายเวรมาฉะนั้นเชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรได้รับ ผลบุญผลกุศลที่คุณได้ที่คุณสร้างอ่ะที่คุณมอบให้นะคะอำนาจบารมีโอ้โห สุดยอดค่ะคนที่มาเจอคลิปนี้หลังจากนี้นะฐานบุญของคุณจะหนุนนำให้คุณมีอำนาจมีวาสนามีบารมีทำอะไรหยิบจับอะไรนะคะมีคนเคารพนับถือมีคนให้เกียรตินะคะมีคนบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเนี่ยนะคะอาจจะไปขอพร ขอพรกับสิ่งจะเป็นพญาครุฑเนาะในเรื่องของ อ่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของอ่าหน้าที่การงานแล้วก็ขอพรในเรื่องของขอให้เรามี อ่าสายตาที่เฉียบแหลมสามารถมองเห็นอะไรทะลุปูโป่งนะคะให้เราเห็น วิธีการแก้ปัญหาการใช้ชีวิตนำทางอะไรก็ว่าไปนะคะอะขออีกหนึ่งใบนะคะท่านอยากสื่อสารอะไร โอ้โหการเดินทางนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมีบอกเลยนะขึ้นสองใบนี้นะคะ ใครที่อยากเอ่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่อยากเจริญรุ่งเรืองอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เป็นนกเป็นเป็นพญาครุฑก็ได้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกเลยว่ามีอยู่ทั่วโลกนะคะใครที่บูชาองค์ไหนไว้นะคะขอพรได้เลยมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะความอุดมสมบูรณ์มีเกณฑ์ได้ ไปไหว้พระนะคะไปขอพรตามที่ต่างๆนะคะอาจจะภายในประเทศเราหรืออาจจะ ทั่วโลกเลยนะคะไปขอไปไหว้ไปสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะนะคะอ่ะสรุปอีกสักหนึ่งใบนะคะท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ดีกว่าเดิมอือหือชีวิตหลังจากนี้พุ่งค่ะใครมาเจอคลิปนี้นะคะถ้าเชื่อ ว่าตัวเองนะคะทำบุญทำกุศลหลังจากนี้นะอย่าสงสัยหลายคนบอกว่าทำบุญแล้วไม่เห็นได้เลยทำบุญแล้วยังแย่อยู่เลยขอให้ทำต่อนะคะคุณมาถูกทางแล้วนะคะหลังจากชีวิตหลังจากนี้ของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะนะคะบางคนอาจจะทำแล้วดีเลยบางคนอาจจะทำได้ค่อยๆดีบางคนอาจจะทำแล้วยังไม่ดีแต่ขอให้ทำต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนขออวยพรให้วันนี้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ